เปิดมาเจอปุ๊บตกใจเลย สวัสดีค่ะ เปียโนจาก Belleballpython นะคะ คลิปนี้จะเป็นคลิปสั้นๆที่เปียจะสอนทุกคนลอกคราบน้องงูที่เกิดปัญหาการลอกคราบไม่สมบูรณ์นะคะ มันจะเป็นแผ่นๆฝอยๆ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันเป็นยังไงนะคะ น้องงูที่พูดถึงคือน้องงูตัวนี้ ชินามอนนะคะ พอดีเปียจะให้น้ำแล้วก็ให้อาหารน้องงูวันนี้ เปิดมาเจอปุ๊บตกใจเลย ทำไมมันเป็นฝอยๆอย่างนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ
ในน้องงูบางตัวนะคะ บางครั้งก็จะเกิดการลอกคราบที่ไม่สมบูรณ์ ทั้งๆที่ยังมีน้ำเต็มถ้วยอยู่แบบนี้ สาเหตุเนี่ยอาจจะมาจากความชื้นแล้วก็ความแห้งในอากาศที่มันไม่ balance กันนะคะ ทำให้อุณหภูมิในกล่องเลี้ยงเนี่ยค่อนข้างแห้ง ดูสิคะคราบของเขาเนี่ยจะออกมาเป็นฝอยๆแผ่นๆขาดออกจากกันหมดเลย เดี๋ยวเราจะมาช่วยน้องลอกคราบกันนะคะทุกคน อันดับแรกนะคะ เตรียมภาชนะใส่น้ำเอาไว้เลย เปียจะใช้เป็นน้ำอุ่นกับน้ำเย็นเทผสมกันนะคะ จากนั้นก็อุ้มน้องงูลงมาใส่ลงไปได้เลย ค่อยๆใส่ลงไปเบาๆ อย่าทำให้เขาตกใจนะคะ แล้วก็ช่วยประคองหัวเขาเอาไว้ด้วยนะคะ อย่ากดหัวเขาลงไปในน้ำนะ บางทีเขาอาจจะสำลักน้ำได้เหมือนกันนะคะ พอแช่ได้แป๊บหนึ่งแล้วเนี่ย พอน้ำเริ่มซึมเข้าไป ก็เริ่มลอกคราบได้เลย เราจะเริ่มถูตัวเขาเบาๆ เพื่อหาว่าขอบของคราบที่เริ่มต้นที่มันขาดอยู่เนี่ย มันอยู่ตรงไหน แล้วก็ลูดลูดลงมาได้เลย ลูดเบาๆมือและทำช้าๆนะคะ มันจะทำให้คราบเนี่ยไม่ขาดออกจากกัน เราจะไม่ต้องนับหนึ่งใหม่บ่อย การลอกคราบงูเนี่ยมันไม่ได้ยากอย่างที่คิดนะคะ แค่เราจะต้องใจเย็นทำช้าๆ แล้วก็สู้กับการดิ้นของน้องงูให้ได้ แต่พอเราใช้น้ำอุ่นเนี่ยเขาแทบจะไม่ดิ้นเลยนะ เพราะว่าเขาสบายตัว นี่ไงหลุดออกมาหมดแล้วนะคะ อย่าลืมเช็คตรงช่องขับถ่ายของเขาด้วยนะคะ ว่ายังมีคราบติดอยู่ไหม จากนั้นก็เอาทิชชู่หรือผ้านุ่มๆเนี่ยซับน้ำออกจากตัวเขาได้เลย งูสบายตัวเจ้าของก็สบายใจทีนี้ก็อวดโฉมให้ใครดูได้แล้วนะคะ
เห็นไหมทุกคนความแตกต่างระหว่างก่อนลอกคราบแล้วก็ตอนนี้ลอกคราบเสร็จแล้ว เป็นยังไงคะ สีสดดำลึกมากเลยใช่ไหมคะ ชินามอนบ้านนี้ อย่าลืมนะคะ ขี้เลื่อยสำคัญมาก ดูแลทำความสะอาดให้เรียบร้อย แล้วก็น้ำห้ามขาดนะคะ และสำหรับใครที่มีคำถามมีข้อสงสัยอะไรก็คอมเมนต์บอกกันได้ที่ข้างล่างเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาตอบกันนะคะทุกคนวันนี้ บ๊ายบาย